นี่นะจ๊ะพามาชม 360 องศาของพี่เย็นนะทุกคน ก่อนหน้านี้ที่เราพามานะคะช่วง ต้นปีนะคะ นี่น้องไม่ได้อ้วนแบบนี้นะคะแล้วก็ร่างกายก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนี้นะคะเพราะว่า ปวดฟันนะคะแล้วก็มีปัญหาที่ฟัน ด้วยนะคะพอฟันหลุดกินได้เยอะนะคะ ก็จะเห็นความน่ารักสวยงามสมบูรณ์ของน้อง นะคะ อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะก็กินได้ปกตินะคะแม่ควานก็เลยมา เยี่ยมนะคะมาหา นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ คิดถึงมากๆเลยนะคะและเชื่อว่าน้องเย็นของเราก็คงจะคิดถึงพี่ฝ้ายเหมือนกัน แต่ว่าน้องต้องทำงานนะคะทุกคน นะคะด้วยเหตุผล นะคะหลายๆอย่างเนาะถ้าน้องไม่มาทำงานที่นี่น้องก็จะเป็นช้างตกงานนะคะชีวิตความเป็นอยู่นะคะก็จะลำบากทั้งเรื่องอาหารการกิน รายได้รายจ่ายที่ต้องใช้ในการดูแล น้องนะคะน้องชื่อว่าพังทองเงินนะคะทุกคนชื่อเล่นชื่อว่าน้องเย็นจิตนะคะ ก็จะมีใบหูที่ใหญ่นะคะสวย นะคะแล้วก็นิสัยน่ารักเข้ากับทุกเชือกเลยนะคะแล้วก็ใจดีนะคะไม่แตกต่างจากพี่ฝ้ายแม่ควานจะใช้เวลา3วันนะคะมาอยู่กับน้องเย็นนะคะเพื่อมาช่วยดูแลนะคะ อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็จะต้องกลับไปหาพี่ฝ้ายที่บ้านนะคะเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าต้องไปดูแลคุณยายก็เลยมาทำคลิปให้ FC ทุกท่านที่คิดถึงน้องเย็นนะคะได้ชมกันนะคะห่างหายจากจอไปนานมากๆนะคะสำหรับน้องเย็นของเราทั้งทางช่องควาญต้นช้างไทยช่องพังน้องฝ้ายเพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน FC จะมีเพียงคลิปน้องฝ้ายนะคะ ก็จะอัปเดตนะคะคลิปนะคะให้ได้ชมกันนะคะเพราะว่าเราได้มา เยี่ยมน้องแล้วนะคะ ก็จะอัปเดตให้ FC ที่คิดถึงพี่เย็นได้ชมเนาะได้เห็นถึง ความเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะของ ร่างกายให้ได้ชมกันนะคะเพราะเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามเรามานะคะก็คงจะคิดถึงน้องเช่นเดียวกันไม่แตกต่างจากแม่ควานเนาะ นะคะน้องอยู่ที่นี่นะคะน้องก็มีงานมีอาหารนะคะ ก็สามารถ ดูแลกันไปได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละนะคะถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะช่วงนี้ก็ยังคงตัวเรื่อยๆเนาะนะคะ กินอย่างสบายใจเลยนะทุกคนตอนนี้ พี่เย็นของเรา คิดถึงมากๆเลย คิดถึงมากมายเลยพี่เย็น ดูสายตา <laughs> เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยว3วันเนี้ยนะคะ จะทำเมนูอร่อยๆให้พี่เย็นทาน นะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวนึ่งนะคะที่แม่ควานนำมาจากที่บ้าน นะคะ พี่เย็นจะได้ทานของแซ่บๆผมข้างหน้าเริ่มดกมากๆเลยแหละนะคะ เพราะมันหมายถึงความสมบูรณ์นะคะ ของร่างกายการที่ช้างมีผมเนาะ ดูนะทุกคน นี่